สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีคนสอบถามยามาว่าที่ยาเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ ในการชำพลีเอ่อพลูปีกนกนะคะ แค่หนึ่งข้อแล้วมีแค่ใบเดียว แล้วทำไมยาถึงตัดยอดแบบนี้นะคะ ยาตัดปลายเขาอย่างนี้ แล้วมันจะทำให้เขาเกิดยอดได้ดีไหม วันนี้ยามีคำตอบค่ะยามีคำตอบนะคะ ทุกคน บอกเลยโคตรได้ผลเลยนะคะ ทุกคน ก่อนจะมาชมคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจยาด้วยนะคะทุกคน อยากจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าอยากจะได้มาเผยเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ยาทำแล้วแบบมันโอเคมากทำไมต้องทำแบบนี้นะคะ นั่นก็คือทำไมยาต้องชำพลูปีกนก มันเหลือแค่ใบหนึ่งกับหนึ่งข้อ แล้วละยามาชำเพื่ออะไร เอาตรงๆนะคะ ยาต้องการขยาย จำนวนนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะขยายจำนวนจากแค่หนึ่งกิ่งบวกหนึ่งข้อบวกแค่หนึ่งใบ แล้วยาสามารถได้อีกหนึ่งต้น สมมตินะคะอ่ะ เอาตรงๆนะพลูปีกนกค่อนข้างจะราคาสูง ยาจะได้ไปซื้อสักแบบประมาณห้าสิบบาทได้ไม่กี่ใบอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ายาเห็นอย่างนี้ยาจะต้องทำยังไง ยาก็ต้องขยายเขาไงคะทุกคนอ่ะตัวนี้มันไม่สวยใช่ไหม อันนี้ถือว่ามันเป็นใบที่สวยละ ยาจะปล่อย อ่ะยาก็จะตัด อันนี้ก็ดึงอ่ะอันนี้นี่ละ เนี่ยนะคะยาก็จะตัด ยาใช้มีดธรรมดาเลยนะทุกคนบอกเลย นี่ยาก็ดึงธรรมดาเนี่ยค่ะ เห็นไหม ยาก็จะได้แบบนี้มาได้ข้อ ถามว่าแบบนี้ยาได้อะไร ยาได้หนึ่งต้นนะทุกคน ยาตัดแบบนี้เลย เห็นไหมมันจะมีหนึ่งข้อนี้นะคะหนึ่งข้อแบบนี้แล้วก็หนึ่งข้อตัวนี้ยาได้สองกระถาง ยาตัดเลยเห็นไหมยาตัดเลยนะ คือไม่ต้องกลัวความสวยงามค่ะทุกคน แล้วเสร็จแล้วนะ ยาตัดใบปลายใบย้ำว่าปลายใบนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะหนึ่งป้องกันการคายน้ำของพืช เพราะว่าปากใบจะอยู่ที่ปลายเนาะ ไม่งั้นมันจะทำให้รากไม่งอกเร็วและไม่แตกยอดเร็วนะคะ ต้องใช้วิธีนี้เลยนะคะทุกคนอ่า เห็นไหมอันนี้ยาก็เก็บไว้ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็มาเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เกิด ถามว่าอันนี้ยาแยกได้ไหม แยกได้เลยค่ะ เห็นไหม มีหน่อเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว ยาก็จะแยกกระถางแล้ว ยาตัด เห็นไหมคะ บางอันจะมีติดรากก็โชคดีไป แต่ถ้าอันไหนไม่ได้ติดรากแบบยาเหมือนอันนี้นะคะ ไม่ได้ติดรากแต่ให้เจออยู่ตรงข้อ เขาก็จะมีรากเกิดขึ้นนะคะ ย้ำนะคะ ตัดปลายนะคะ ตัดข้อแล้ว นะคะ ตัดลำต้นแต่ให้เจอข้อนะคะ ถามว่าอันนี้ตัดได้ไหมทุกคนตัดได้นะ อันนี้ถือว่าชิดกันมาก แต่ยาได้สองท่อน แต่ยาจะให้อีกอันนึง อะไรคะ จะต้องมีใบเลี้ยงหนึ่งใบ พร้อมกับมีข้อ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะมี จะมีข้อหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็มีรากติดนิดนึง แล้วก็ต้องมีใบ เพราะใบจะต้องเป็นตัวเลี้ยงนะคะ ตัวหาอาหารให้เขานะคะ สังเคราะห์แสงได้ แต่เราไม่ให้เขาเหี่ยว ไม่ให้เขาเน่าเร็ว และให้เขาแตกยอดได้เร็ว เร่งรากได้เร็ว ตัดปลายทิ้งค่ะ ย้ำนะคะ ตัดปลายทิ้งนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ มียอดอยู่แล้วนะคะ ถ้ายอดแบบนี้ไม่มีปัญหาค่ะ อันไหนสวยก็อันนี้ไป แต่ถ้าอันไหนไม่สวยตัดนะคะ ไม่งั้นเขาจะแย่งอาหารใบอื่น ยาสามารถเอาตัวนี้ไปชำ เพราะอะไร นี่คือข้อค่ะ ยังมีข้อเหลือ ยาก็จะชำนะคะ อ่า เดี๋ยวยาให้ดูที่ยาชำเอาไว้นะ นี่ยาชำนะคะ จากแค่แบบยาได้หนึ่งกระถางมานะ แล้วยาก็ชำเขานะคะ ตัดแบบวิธีที่ยาบอกนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวยาจะตั้งให้ดูก่อนนะ ยาถึงอยากจะบอกว่าวิธีนี้แบบโคตรได้ผลนะคะทุกคน ทุกคน ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย ยาตัดแบบนั้นมันได้เหรอ ได้จริงค่ะทุกคน เห็นไหม นี่ ยาจะให้ดูเห็นไหมคะ ยาจะตัดยอดทุกครั้งเลย เสร็จแล้วเขาจะมียอดใหม่เกิดขึ้น แล้วใบเขาจะใหญ่จะสวยมากนะคะ จากแค่ยามีแค่แบบนี้ค่ะทุกคน นี่ มีแค่หนึ่งใบนะคะ ตัดไปยอดนะคะ ย้ำ แล้วก็มีหนึ่ง เห็นไหมคะ แค่ข้อเดียวกับหนึ่งใบค่ะ ทุกคน ยาสามารถชำได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม ได้ยอดใหม่สวยเลย ยาไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วนะคะ นี่คือวิธีนะคะ เห็นไหมทุกคนทุกกระถางยาจะทำแบบนี้หมดเลยนะคะ ดูค่ะ ยาจะชำแล้วยาได้ยอดใหม่ หนึ่งเดือนได้แบบเกิดเร็วมาก นี่คือยาแบบชำทิ้งๆขว้างๆนะคะ ทุกคนย้ำนะคะ ตัดปลาย โอ้โห ดูค่ะ เดี๋ยวยาจะให้ดูแบบชัดๆ นี่เห็นไหมคะ ยาชำเอง ยารู้วิธีเองนะคะ ยาก็เห็นเนี่ยค่ะ แล้วเรามาลองทำ เฮ้ย โคตรได้ผลน่ะ ทั้งแบบนี้เราเราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วค่ะ ชำแค่ใบเดียวกับหนึ่งข้อ แต่เราได้ยอดใหม่ โคตรสวยอ่ะ แล้วใบมัน แล้วเดี๋ยวยามาบอกวิธีเลี้ยงยังไงให้เขาใบใหญ่อีกนะคะ เห็นไหมคะ พลูปีกนก อ่า ให้ตัวนี้ให้เห็นชัดๆเลย ใบไม่ค่อยสวยอ่ะ แต่ตายาตัดใบนะคะ เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำเสร็จแล้ว เขาเกิดยอดใหม่ ยาได้ยอดใหม่สวยเลย เห็นไหมทุกคน ยานับใบได้เลยนะ ตอนที่ยาซื้อมามีหนึ่งกระถางเนี่ยคืออย่างละใบละใบละใบเลยเห็นไหมคะ ย้ำนะคะทุกคนยาจะตัดเสมอนี่เห็นไหมคะ ใบเนี้ยใบแรกที่ยาชำยาก็ได้ยอดใหม่เห็นไหมคะทำไมเวลาชำยาต้องตัดแล้วให้เหลือข้อแบบนี้และก็หนึ่งใบ แต่หนึ่งใบจะต้องตัดยอด เพราะว่าได้ผลแบบนี้ละค่ะ เราจะชำง่ายไม่ตาย รากงอกดีเหลือเกินนะคะ รอดแน่นอน และได้ผลผลิตยอดงามเหลือเกินค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อย่าลืมไปลองใช้วิธีของยาดูนะคะ บอกเลยว่าได้ผลแน่นอนนะคะ จากที่เราไปซื้อเขาแค่กระถางเดียว แต่เราได้เป็นสิบ สิบ ยี่สิบ กระถางดูนะคะ ทุกคนอันนี้ยาชำเองเลยนะคะหนึ่งเดือนยาได้ขนาดนี้ยาดีโคตรดีใจมากเลยนะคะ พวกตระกูลพลูต่างๆบอกเลยแบบดีมากๆเลย โดยเฉพาะพลูปีกนกอย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปลองชำไว้เลยค่ะ พลูปีกนกอ่ะ มีสวยจริงๆค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปยาจนจบนะ หากใครอยากมีเพิ่มจำนวนของพลูปีกนกก็อย่าลืมเอาวิธียาไปใช้นะคะ บอกเลย เรียกรากได้ดี แตกยอดได้เร็วมากๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ